สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่สิบนะคะ ของ เอ่อ เสื้อลายดอกแก้วเจ้าจอม เอ่อ คลิปที่สิบจะเป็นงานในส่วนของระบายนะคะ ตอนนี้ก็พลิก อ่า พลิกด้านที่เป็นชายเสื้อขึ้นมานะคะ เนี่ยนะคะ ค่ะ เราก็จะเริ่มงานระบายที่ชายเสื้อนะคะ ก็จะขึ้นงานตรง อ่า ตรงที่สองกลีบนี้ชนกันนะคะ ค่ะ คล้องไหมเข้ามา เสร็จแล้วก็ขึ้นโซ่ไปห้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ยค่ะ ก็จะเหลือปลายไหมอยู่นิดนึง โซ่ห้าแล้วเสร็จแล้วก็ไป X ลงในห่วงเนี่ยนะคะ ค่ะ จะมาร์กจุดเริ่มต้นงานไว้หน่อยก็ได้นะคะ เพราะว่าช่วงโซ่จะเริ่มจำยากนิดนึงนะคะ จุดเริ่มต้นงาน ค่ะ แล้วก็โซ่ห้า เอ่อ มาที่ห่วงถัดมา แบบนี้ไปจนรอบงานนะคะ แล้วก็โซ่ห้า เสร็จแล้วก็ X ลงที่ตรงระหว่างสองกลีบนี้มาชนกันนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวขอเช็คก่อนว่าใช่โซ่ห้าหรือเปล่า สอง สี่ หก อ๋อ ขอโทษค่ะ ขอย้อนกลับมาใหม่ เป็นโซ่หกหมดนะคะ เมื่อกี้เราใช้เป็นโซ่ห้า เป็นโซ่หกนะคะ โซ่หกแล้วก็ X ที่ห่วงถัดมา โซ่หกแล้วก็ X ค่ะ เสร็จแล้วก็จะมาลงตรงที่ระหว่างสองกลีบชนกัน เหมือนเดิมนะคะ ค่ะ ห่วงต่อไปนะคะ โซ่หก แล้วก็ตรงนี้นับห่วงแรกนะคะ โซ่หก แล้วก็ห่วงที่สอง พอห่วงที่สามปุ๊บก็จะมาเจอที่กลีบชนกันแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ห่วงที่สามก็จะมาเจอแบบนี้ ค่ะ ต่อให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะคะ ห่วงแรกนะคะ ห่วงแรกก็จะมาลงตรง ตรงกลางห่วง ห่วงที่สองค่ะ เสร็จแล้วห่วงที่สามจะมาลงตรงที่ระหว่างสองกลีบที่ชนกันนะคะ สี่ ห้า หก เนี่ยนะคะ ช่วงลายจะได้แบบนี้ ก็ถักเป็นโซ่หกวนรอบงานนะคะ สามห่วงก็จะจบหนึ่งลายพอดีนะคะ วนแถวที่หนึ่งนะคะ รอบงานเลยค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นแถวที่สองนะคะ ค่ะ ตรงนี้เราก็ถักวนมาจนถึงจุดเริ่มต้นงานแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ห่วงที่จุดเริ่มต้นงานก็อยู่ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วจะขึ้นแถวที่สองนะคะ อ่า เชื่อมต่อก่อน ดึงไหมผ่านก่อนนะคะ ขึ้นแถวที่สองค่ะ ก็ขึ้นโซ่หนึ่ง X ลงที่เดิมก่อนนะคะ ค่ะ แล้วก็โซ่หกเหมือนเดิม วนรอบงานเหมือนเดิมนะคะ ทำแบบเดียวกันสามชั้นนะคะ สามแถว ตอนนี้อยู่ที่แถวที่สอง ก็ขึ้นแถวที่สามมาเหมือนเดิมนะคะ แบบเดียวกัน ก็โซ่หกมาแล้วก็ X เหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ ขึ้นมาสามแถวเลยนะคะ ทำแบบเดียวกันขึ้นมาสามแถวค่ะ เดี๋ยวแถวที่สี่เราจะเปลี่ยนลายนะคะ ก็ถักแบบเดียวกันขึ้นมาสามแถวเลยนะคะ ค่ะ พอถักโซ่มาแบบนี้ได้สาม อ่า ได้สามแถวแล้วนะคะ ถึงจุดเริ่มต้นงานนะคะ ตรงนี้ ก็โซ่หกมาเสร็จแล้วก็ X ลงไป ค่ะ เสร็จแล้วจะขึ้นแถวที่สี่นะคะ แถวที่สี่จะเป็นเหมือนเมล็ดข้าวโพดแบบนี้นะคะ ก็ขึ้นโซ่สามขึ้นมา พันหัวเข็มแล้วก็ถักหลักที่สอง ปลดหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็หลักที่สาม ปลดหนึ่งครั้ง รวบเข้าหากัน แล้วก็โซ่สาม X ลงตรงห่วงเนี่ยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วก็ขึ้นโซ่สามมา ขึ้นเมล็ดข้าวโพดทุกครั้งที่เป็นตรงแบบนี้นะคะ ก็สามหลัก ทุกหลักปลดหนึ่งครั้งหมดนะคะ เสร็จแล้วก็รวบสามหลักเข้าด้วยกัน โซ่สามแล้วก็ X ค่ะ แบบนี้ไปจนรอบงานเหมือนกันนะคะ โซ่สาม ขึ้นเมล็ดข้าวโพดตรงที่เป็นหลักแบบนี้นะคะ พันหัวเข็มแล้วก็ขึ้นหลักที่หนึ่ง สอง สาม เสร็จแล้วก็รวบทีเดียว โซ่สามแล้วก็ X เนี่ยค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็โซ่สามขึ้นมา แล้วก็พันหัวเข็มขึ้นตรงหลักเนี้ยนะคะ ขึ้นมาสามหลัก ทุกหลักปลดไว้หนึ่งครั้งก่อน แล้วก็รวบสามหลักเข้าด้วยกัน โซ่สาม X ที่ห่วงถัดมา ค่ะ แบบนี้จนรอบงานนะคะ นี่เป็นแถวที่สี่นะคะ วนรอบงานได้เลย ค่ะ พอวนมาจนรอบงานนะคะ เสร็จแล้วก็ขึ้นโซ่สามมาจบงาน ที่จุดบนสุดของ เมล็ดข้าวโพดตัวนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ ก็ต่อแถวที่ห้านะคะ แถวที่ห้ากับแถวที่หกเหมือนกันนะคะ ก็เป็นโซ่หก สอง สี่ ห้า หก แล้วก็ X บนเมล็ดข้าวโพดนะคะ ไปจนรอบงานเลยนะคะ สาม สี่ ห้า หก โซ่หก แล้วก็ X ตรงเมล็ดข้าวโพด ค่ะ ไปเรื่อยๆจนรอบงาน แถวที่ห้ากับแถวที่หกเหมือนกันนะคะ เป็นโซ่หกแบบนี้นะคะ โซ่หก แล้วก็ X ลงที่จุดเดียวกัน ค่ะ แถวที่ห้ากับแถวที่หกถักขึ้นมาสองแถวเลยนะคะ เดี๋ยวจะต่อแถวที่เจ็ดเลยนะคะ ค่ะ ได้ถึงแถวที่หกแล้วนะคะ เสร็จแล้วมาต่อแถวที่เจ็ดนะคะ แถวที่เจ็ดก็จะเป็นโซ่ห้านะคะ สอง สาม สี่ ห้า X ลงตรงกลางห่วงหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็โซ่ห้า X ลงตรงตรงหลักเนี้ยนะคะ ค่ะ แล้วก็โซ่ห้า ค่ะ แล้วก็ X ลง ตรงกลางห่วงแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วโซ่ห้านะคะ X แล้วก็โซ่ห้าอีกทีแบบนี้ค่ะ X ลงตรงกลางห่วง แล้วก็ X ลงตรงหลัก ค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ จนจบรอบงานนะคะ สอง สี่ ห้า ลงตรงหลักแล้วก็ลงตรงกลางห่วงนะคะ โซ่ห้านะคะ แล้วก็ X ลงตรงหลัก แล้วก็ลงตรงกลางห่วง ไปจนจบงานเลยค่ะ นี่เป็นแถวที่เจ็ดนะคะ ระบายมีทั้งหมดเก้าแถวนะคะ ค่ะ วนรอบงานได้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาต่อแถวที่แปดเลยนะคะ ถักแบบนี้ วนรอบงาน ค่ะ พอวนจนรอบงานแล้วนะคะ เอ่อ เสร็จแล้วจุดเชื่อมต่องานนะคะ ก็ขึ้นเป็นโซ่สอง ค่ะ แทงผ่านลงไปที่จุดห่วงแรกนะคะ ที่จุดเริ่มต้นงานแบบนี้ ค่ะ เราก็จะได้ สี่ ห้า หก เจ็ด ค่ะ จบไปเจ็ดแถวแล้วนะคะ แถวที่แปดค่ะ พันหัวเข็มสองครั้งนะคะ แล้วก็ขึ้นหลักลง ตรงห่วงถัดมานะคะ เจ็ดหลักนะคะ ขอนับอีกที สอง สี่ หก หกหลักค่ะ หลักที่สองนะคะ หลักที่สาม สี่ ห้า หก ค่ะ ก็จะได้หกหลัก ที่ห่วงแรกนะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วก็ อ่า x ที่ห่วงถัดมา ค่ะ แล้วก็ขึ้นโซ่หกนะคะ x ที่ห่วงถัดมา เนี่ยค่ะ จบหนึ่งลาย เสร็จแล้วก็ขึ้นลายที่สองนะคะ พันหัวเข็มสองครั้ง แล้วก็ขึ้นหลัก หกหลักนะคะ หลักที่สาม สี่ ห้า หก ค่ะ ก็พอได้หกหลักแล้วก็ x ที่ห่วงถัดมา แล้วก็จะขึ้นโซ่หกนะคะ แบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถัก x ที่ห่วงถัดมา เนี่ยค่ะ จบสองลาย ก็จะวนรอบงานแบบเดียวกันนะคะ เดี๋ยวให้ดูอีกหนึ่งลาย ลายที่สาม ลายที่สามก็พันหัวเข็มสองครั้งนะคะ แล้วก็ขึ้นหลัก หลักที่สองนะคะ พันหัวเข็มสองครั้งแล้วค่ะ แล้วก็ปลดสองครั้งแบบนี้นะคะ หลักที่สาม สี่ ห้า หก ได้หกหลักแล้วก็ x ที่ห่วงถัดมา แล้วก็โซ่หกนะคะ x ที่ห่วงถัดมา เนี่ยค่ะ วนรอบงานได้เลยนะคะ ก็รอบชายเสื้อได้เลย ลายซ้ำวนแบบเดียวกันนะคะ แถวที่แปดแล้วนะคะ แล้วก็จะเหลืออีกหนึ่งแถว แถวที่เก้านะคะ ค่ะ วนมาจนรอบงานแล้วนะคะ เนี่ยนะคะ แต่ช่วงลายไม่ลงตัวนะคะ ช่วงลายไม่พอดี ก็ อ่า ถ้าเกิด ถ้าเกิดต้องการให้ขยายนะคะ ก็เพิ่มอีกลาย แต่พอดีต้องการให้แบบแคบลงนะคะ ก็เลยปิดแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ นะคะ ช่วงลายไม่พอดีเกินมาหนึ่งห่วงกับอีกครึ่งหนึ่งอะนะคะ ก็เลยปิดงานแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เสร็จแล้วจะขึ้นแถวสุดท้ายนะคะ แถวที่เก้า ใช้พันหัวเข็มหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็แทงผ่านลงไปที่หลักนะคะ แล้วก็ขึ้นโซ่สามมาให้เป็นติ่ง ค่ะ หลักที่สองนะคะ โซ่สามเป็นติ่ง แล้วก็ขึ้นหลักที่สาม โซ่สามนะคะ เป็นติ่งนะคะ หลักที่สี่ โซ่สามขึ้นเป็นติ่งนะคะ แล้วก็หลักที่ ห้า สอง สี่ หลักที่ห้านะคะ เสร็จแล้วก็ขึ้นหลักที่หก อ๋อ ตรงนี้ขึ้นผิดนะคะ ขอใหม่อีกทีนึง ขึ้นหลักแรกผิดจุด หลักที่หนึ่งต้องอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าตรงนี้เป็นแทน แทนห่วงโซ่ ค่ะ หลักที่หนึ่งอยู่ตรงนี้นะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค หลักที่หนึ่ง แล้วเสร็จแล้วก็ขึ้นโซ่สามเป็นติ่ง พันหัวเข็มขึ้นหลักที่สองนะคะ แล้วก็โซ่สาม ทำติ่งนะคะ หลักที่สาม แล้วก็ขึ้นโซ่สาม ทำติ่ง หลักที่สี่ค่ะ แล้วก็โซ่สาม ถักติ่งค่ะ พันที่หลักไปเลย หลักที่ห้า แล้วก็โซ่สาม ถักติ่ง หลักที่หก ค่ะ หลักที่หกขึ้นมาปกตินะคะ ไม่ได้ทำติ่ง แล้วก็เอ็กลงไปที่ห่วงแบบนี้เลย ลายต่อไปนะคะ ลายที่สอง พันหัวเข็มค่ะ แล้วก็ขึ้นตรงหลัก เสร็จแล้วก็ทำติ่งนะคะ โซ่สาม พันลงไปที่หลัก หลักที่สองค่ะ โซ่สามขึ้นมาทำติ่ง หลักที่สาม หลักที่สี่ หลักที่ห้า เสร็จแล้วก็ขึ้นหลักที่หกมา หลักที่หกไม่ต้องทำติ่งนะคะ X ที่ห่วงถัดมาเลยนะคะ ได้งานแบบนี้ เป็นแถวสุดท้ายของระบายเสื้อนะคะ นะคะ ถักวนรอบงานได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะจบงานแล้วก็เก็บงานให้ดูอีกทีหนึ่งค่ะ พอวนมารอบชิ้นงานแล้วนะคะ จุดเชื่อมต่องานค่ะ ก็ X ลงไปตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็เชื่อมต่อตรงมาลงมาตรงนี้อีกทีหนึ่งนะคะ พอดีเมื่อกี้ช่วงลายเขาไม่พอดีนะคะ เลยต้องเก็บเข้ามาแบบนี้อีกทีหนึ่ง เสร็จแล้วก็ตัดไหมค่ะ ดึงไหมเข้าไปในงาน เก็บไหมเข้าไปในโซ่นะคะ ในช่องโซ่ ดึงเข้าไปด้านผิดค่ะ แล้วก็เก็บเข้าไปจนหมดปลายไหมนะคะ ค่ะ ดึงเข้าไปจนหมดปลายไหม ก็งานในส่วนระบายจบที่แถวที่เก้านะคะ ค่ะ ก็คลิปนี้ก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ เสื้อลายดอกแก้วเจ้าจอมนะคะ ก็สอนครบทุกขั้นตอนแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นชายเสื้อ ชายเสื้อเก้าแถวนะคะ ค่ะ งานก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว ค่ะ ก็สำหรับคลิปเสื้อลายดอกแก้วเจ้าจอมก็เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ เสร็จแล้วก็รีดงานลงให้เรียบนะคะ ก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อย ขอบคุณที่รับชมนะคะ คลิปลายดอกแก้วเจ้าจอมก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว เดี๋ยวมาเจอกันที่เสื้อตัวใหม่ลายต่อไปนะคะ ค่ะ ก็คลิปนี้ก็จบเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณที่รับชมนะคะ